ครับว่ามันไม่ขึ้นมันขึ้นแค่ยอดเดียว <laughs>
แต่เดี๋ยว โอ บี เอส มันขึ้นสูงว่ะ
เฮ้ย
ไม่มีใครดูแหละ หรือถ้ามีคนดูมันก็ขึ้นใช่ไหม
น่าสงสาร อืม
ไม่กินไข่ต้ม
สงสาร
Welcome to Oasis.
ไม่เป็นไรครับถ้าคุณไม่ได้มาดูตอนนี้ก็ กดพลาดเห็นช็อตสวยๆหลายช็อต
Prepare for battle. Select your hero.
เฮ้ยโอเอซิสว่ะ
แบบไหนฮะ แบบเสาปะ
อ๋อไม่ใช่เออเสาตรงกลางอะ กลมๆอะ
เสาอาจจะ Tracer ก่อน
Cheers, love. It's time to save the world.
อุ้ยหลุมอันนี้หลุม
หลุมเนี่ยอ๋อใช่เหรอไม่ใช่ ถนนนะเนี่ย
Plenty of bombs to go around.
นี่มีตรงกลางไง
เออว่ะ
เพื่อน จะได้หมด
Genial. Otro trabajo aburrido.
Junkrat แล้วกัน
แหลกเยี่ยวมันนะ
Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
แต่ตอน stream เราปิด โอ บี เอส ไม่ได้ใช่ไหม
Es hora de divertir.
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เสียงโดดมาแต่ไกลเลย
เฮ้ย มันบินบินมาวะ โอ้โห คุณไม่แฮกอะคุณ
แฮกแล้วแฮกแล้ว
<laughs>
ไม่ยอมร่วง มันสูงเกินเมื่อกี้
โอ้ต้องเปลี่ยนว่ะ
โอ้ยกระตุกอ่ะกระตุกอ่ะกระตุกอ่ะ
The objective is now active.
เฮ้ย เอากูเปล่า
เองทำ เน็ตขึ้นเน็ตไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เองขึ้นเฉยเลย
Strike from above.
เน็ตไม่ค่อยดีไม่รู้ใครโหลดอะไร
เฮ้ย
ตายเพื่อนอ่ะโอ้
The air.
แหลกแหลกแหลกโอ้ยเซ็ง
I don't think so. Up and away.
แทงมาได้แก้วแทงเนี่ยตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บแหลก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  โอ้ยไม่หายวะโดนเบาแล้วแป๊บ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  โอ้ยสามเพื่อน
ระยะใกล้อ่ะ
โอ้ยอะไรครับ
โอ้ยอันติเลย เซิร์ฟตัวเอง
เทปเพื่อนแล้วเว้ย
Increasing altitude. Enemy here.
โอ้โหเต็มหัว
แหลกว่ะเฮ้ย
Okay, my head's in the game.
เฮ้ยผมมีอันติ โอเค ผมกำลังรีบไป
Establishing aerial position. Enemy over here! Concussive out. Enemy here!
บนฟ้าว่ะแก้วบนฟ้าแฮกกันหน่อย
What direction were you aiming?
ร้อย ครับ
เรื่องอะ
เรียบร้อยครับฆ่าตัวตายเลย
แหลกเหรอแหลกจริงด้วยโอ้โห
แบบ
เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ย
<laughs>
เริ่มวุ่นวายเริ่มวุ่นวาย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
Aerial positioning. Justice reigns from above.
เรียบร้อยครับแก้ติด้วย
เฮ้ยปวดว่ะ
แล้วก็ดันไปให้มึงแฮกแล้วก็ยังไงอะ ยังไงอะยังไงอะ เก่งเกินไปเปล่าวะ ยังไงอะ Junkrat
ตกกันละเอ้ยสวย้
โอ ยเอาหมด
แหลกเฉย
พอดี stream มันคอนเทนต์อย่างงี้แหละ
เอ้ยคอนเทนต์เนี่ยเกือบเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบมีหลุดคำหยาบแล้วไอ้หืมไอ้ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรพูดได้เลยใช่ไหม
First round, one.
<laughs> มันเป็นขนาดนั้นเหรอ
Taking to the air.
มันจะเหลืองไงเพื่อน ติดเหลืองไง
Score
ไม่ดีหรอกพูดคำหยาบ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชน
one to zero.
เยาวชนเขารู้ไง
เยาวชนดูเราอยู่มาสิบล้านคนนะตอนนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใช่
Good leadership makes all the difference.
ทีมจะขออนุญาตเก็บส่วนตัวนะครับ
More field research. Grand.
ก็มันแหลกตอนนี้ดูนะแหลกแล้วเนี่ยโอ้ใครทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเชื่อไหม
Four, three, two, one.
แหลกหายแล้ว
Round two. Capture the objective.
เออผมทำ damage เยอะได้ไงอ่ะ
เอาเลย
The objective is
เฮ้ย
Is within my reach.
แลกฉีกเฉยเลย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ขอปืนมายิงผมแล้ว
แหลกเฉยเลยว่ะ โอ้เต็งว่ะ อะไรวะเนี่ยใครเล่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู
願えば死は訪れよう。
โอ้โห ไอตัวเยอะยิงตายหมดเลยนะ
ไม่ได้ว่ะกลับมา Junkrat แล้วกัน
The sick for the parched.
Plenty of bombs to go around.
ลึกกุ๊บลึกกุ๊บลึกกุ๊บ
Oh, let's break it.
ไม่เข้าแล้ว โอ้โห โดนไม่เต็ม
อืม
ไปเน็กไปเน็กไป
ให้มันโหลดอะไร น่าจะมีคนโหลดอะไรสักอย่าง เว้ย มันมันขึ้น ปิงขึ้นจัดเลย
เอ้ยเอาดิ
My will.
ได้ไหมได้ไหม โอ้สิ้นหวังเลยเสียงแห่งความสิ้นหวัง แห่งความสิ้นหวัง
Round two,
มีคนโหลดจริงๆแหละเออต้องดู
lost. Score one to one.
You seem different. Orisa.
ยังแหลกอยู่ไหม
อืม
Work together and we'll make it through.
แพ้ลง stream ครับแพ้ลง stream โหด
Five, four,
แหลกกว่าเดิมอีก
two, one. Round three. Capture the objective.
โอ้โห น่าเบื่อว่ะ
Your end is within my reach.
เล่นไม่ ได้เลย โหเล่นไม่ได้เลยว่ะ แหลกแบบเล่นไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย
Heal me please
The point's under attack. Let's give them something to think about.
โอ้ย
Over here. I can protect you. Oh.
A cure for all
เฮ้ย ได้แดบเฉย หลบเสาหลบเสา ไล่ไปไล่ไป เออเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แตกเลยนะโอ้เจ๋ง
ขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ย
สองแล้ว สาม อุ้ย สี่ไม่ได้ว่ะ ได้สาม
Over there. Over here.
รูล่างรูล่างรูล่าง โอ้โห เสียดาย เอาว่ะ เด็กไปก็ได้เพื่อน ตีเยอะจัด
อืม
That point belongs to us. Defend it.
แต่มันจับไม่ได้ไง <laughs> เรื่อง
เอาเว้ย เอาตัวที่ยากที่สุดลงไปแล้วที่เหลือ ที่เหลือก็แค่ขนม จะตายตรงนี้หรือไปตายตรงไหนโซเยอร์ เลือกเอา <laughs> อุ้ยรุ่นนี้มาแล้วไปเล่นข้างล่างไปเล่นข้างล่าง
บอก
นี่ไม่ต้องร้องไอ้ต้องร้อง
อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยใครอ่ะ เอ้ย
เปิดปุ๊บมันไม่กล้าลงมาเลยว่ะ
อืม
เมื่อกี้เห็นมอยล่ามันเนียนๆไงมันดูว่ามันจะโดดลง
ชนะได้ไง
เฮ้ยเก่งอยู่แล้วเราอ่ะ
ขอบคุณมาก ชมเชย
เอ้ย ค่อยชมเชยมึงอย่างเหมือนกัน ชมเชยใช่ไหม
นี่
แทงแทง
เอาอีก เอา นี
เอ้ย่
แล้วก็เอาอีก
เอ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้แย่ง
<laughs> เอาอีก
<laughs>